รออยู่ใช่หรือไม่ งั้นประกาศเลยแล้วกัน มาแล้วกับอีเวนต์ MuseDash X Blue Archive โอ้ย ไม่สบาย พนันเลยว่าหลายคนทั้งแฟนเกม MuseDash และแฟน Blue ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอ collab นี้ หลังจากที่ทีมงานเปโลเปโลเกมประกาศออกมา หลายคนก็เดากันไปต่างๆนานา อยากให้ main ตัวเองเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวละครของเกมนี้ ว่าแต่ main ผมคือใคร เนรุมั้ง ตัวเล็ก น่ารัก ตาดุอกแบน และแฟนเกมยังพากันเดาถึงเพลงต่างๆ ที่จะเข้ามาว่ามีเพลงอะไร แน่นอน ตัวเต็ง2เพลงนี้ติดทุกโผและทุกโผ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าอีเวนต์นี้มีเพลงอะไรบ้าง มีใครเป็นตัวละครใหม่ และใครเดาถูกกันบ้าง ก่อนที่จะไปอัปเดต เรามาคุยกันก่อนดีกว่าว่า Blue Archive คือเกมอะไร Blue Archive คือเกมวางแผนกลยุทธ์จัดทีมสาวน้อยยิงปืนฝ่าด่านเก็บของอัพเวลสุ่มกาชาคุยกับนักเรียนและกลับมาฝ่าด่านต่อ เมื่อกี้ผมพูดว่าคุยกับนักเรียนใช่ไหม ใช่ครับ เกมนี้เราจะได้รับบทเป็น Sensei หรือครูของเรานักเรียน
อะไรที่เฟี้ยวๆมาว่ะฟังนะ
アイリン先生。
ไอรีน Sensei เอ้ย
แต่เราไม่ได้แค่สอนหนังสือหรือพูดคุย แต่เรียกได้เลยว่าเป็นแม่ทัพนำทีมไปรบก็ไม่ผิดเสียทีเดียว นอกจากจัดทีมไปสู้ในระบบกึ่ง automatic แล้ว ในเกมยังมีระบบการเล่นอีกหลายอย่าง เท่าที่ผมจำได้นะ สุ่มตู้กาชา ตกแต่งห้อง พัฒนาความสัมพันธ์ และโหมดอีเวนต์ต่างๆ พร้อมกับระบบเนื้อเรื่องที่ดีสุดๆ ยิ่งของแปลไทยยิ่งแปลได้เข้าถึงอารมณ์และน่าอ่านมากๆ สารภาพเลยว่าผมกดข้ามตลอด สมัยนั้นงานยุ่งมาก มือขวาเล่นเกม มือซ้ายทำงาน แบ่งหัวมาอ่านไม่ไหว ถ้าคุณชอบเกมกลยุทธ์วางแผนที่มีเหล่าสาวน้อยน่ารัก ลองโหลดมาเล่นดูสักครั้งนะฮะ Blue Archive ยินดีต้อนรับสู่การเป็นภัยสังคม <laughs> ล้อเล่นนะ โอเค กลับไปอัปเดตดีกว่า เริ่มจากอัปเดตแรก ตัวละครใหม่ ผมต้องประกาศให้ชัดๆนะครับว่า ไม่มี ไม่มีจริงๆ หลายคนอาจจะเสียใจไปแล้ว เพราะคาดหวังอยากจะเห็นใครสักคนเข้ามาไล่หวดตัวโน้ตเล่น แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ตัวใหม่อาจจะเข้ามาในครั้งที่2 ถึง demo จะ collab ไป2รอบแต่ไม่มีตัวละครใหม่สักทีก็เถอะ เราอาจจะเห็นน้อง Arisu มาเต้นอยู่หน้าล็อบบี้ก็ได้นะ <laughs> และเมื่อพูดถึงเกม rhythm ที่จะไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือ เพลงใหม่ทั้ง 4 เพลง เห็นชื่อเพลงหลายคนอาจจะอ๋อแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้จักบางเพลง งั้นมาฟังกันดีกว่าว่า collab นี้มีเพลงอะไรบ้าง หนึ่งในเพลงตัวเต็งติดหูตลอดกาลของด้อม แอบเสียดายที่ไม่ใช่เวอร์ของทีพัทพโซไลท์ผลงานจากมิสึคิโยะ Unwelcome School เพลงแก๊งกระต่ายที่เป็นมีมแอนไวรัลพากันหลอนหูกันทั้งบ้านทั้งเมืองกับท่าเต้นน้อง Arisu ผลงานเพลงจากนอ อุซงิแฟบ บทเพลงที่หลายคนชมว่าเป็นเพลงของ PV ที่ดีที่สุด ยิ่งของบ้านเรายิ่งดี ลองไปหาดูกันนะ ผลงานเพลงจากนอ RE RO Haru สารุปเลยว่าผมไม่มีข้อมูลเพลงนี้ ท่านผู้ชมคอมเมนต์ข้อมูลไว้ข้างล่างให้ผมหน่อยละกัน จากมิซึคิโย Operation โดตาบะตะ แล้วถ้าอยากได้ collab นี้ต้องซื้อที่ไหน ตอนนี้เหมือนจะมีแพ็คเดียวคือ DLC มิวพัทนั่นแหละ ตอนนี้มีพลังเทียบเท่าจัดแอร์แพนเลย ซื้อครั้งเดียวปลดล็อกทุกอย่าง ยกเว้นลามิยะกับเราคาลอยนะ พร้อมอัปเดตฟรีตลอดกาล มีเพลงใหม่ มีตัวละครใหม่ มีอะไรใหม่ เล่นได้เลยทันทีไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ช่วงลดราคาแนะนำให้ซื้อไว้ครับ ก่อนทีมงานจะ nerf DLC ตัวนี้อีก อ้อ ถ้าอยากได้เพลง Blue Archive รีบซื้อภายในปีหน้านะครับ อีเวนต์นี้หมดเขต 27 ธันวาปีหน้า และเมื่ออยู่ในเกม MuseDash จะไม่อวดไม่ได้เลย นั่นก็คือ Illustration ใหม่ และนี่ก็คืออัปเดตใหม่ MuseDash X Blue Archive ถึงครั้งนี้จะไม่มีตัวละครใหม่ แต่ผมขอให้ทุกท่าน Enjoy กับเพลงใหม่ทั้ง 4 เพลงนะฮะ ถ้าครั้งหน้ามีอาจจะเห็นน้อง Arisu โผล่มาก็ได้นะ แต่ถ้าเนรุมาผมจะดีใจกว่า <laughs> ข้อมูลไหนถูกต้องหรือผิดพลาดประการใด ก็ขอขอบคุณทั้งคำติและคำชมไว้ณที่นี้ หวังว่าแฟนเกม MuseDash และแฟนบูจะชอบกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ซาโยนาระ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ